สิ่งที่น่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หรือว่ามีสิ่งอะไรที่อยากทิ้งท้ายกับทางผู้เข้าร่วม conference ในวันนี้ครับ
ค่ะ ก็จริงๆคิดว่าอันแรกที่อาจจะลองเอาไปทดลองใช้ดูก่อน ถ้าเล่มเขียวเนี่ยเนาะก็มันจะเป็นเชื่อมโยงไทยกับพม่า อาจจะต้องดูว่าถ้าเรามองในบริบทของการข้ามแดนของสองประเทศ ไทยกับลาว ไทยกับเขมร ไทยกับมาเลเซีย ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะมีแบบบริบทแบบคล้ายเราไหม แต่ว่าเนื้อหาข้างในมันเป็นกลางมันสามารถใช้ใช้ได้ ยกเว้นเรื่องวัคซีนก็ต้องไปเทียบวัคซีนอีกทีนึงว่าไทยกับลาวอย่างเงี้ยเทียบกันยังไง เพราะของเราเนี่ยเคสของเราคือไทยกับพม่า เราไปทำความร่วมมือไป test กันเลย แล้วก็ไปทำเทียบวัคซีนเลยเนาะโรงพยาบาลแม่สอดกับโรงพยาบาลเมียวดีอย่างเงี้ยไปทำเทียบวัคซีน ก็ต้องไปดูว่าจังหวัดในพื้นที่อื่นๆชายแดนเนี่ยมันจะเทียบแบบนี้ได้ไหม แล้วมันจะเป็นประโยชน์ได้ไหมนะคะ อันนี้คิดว่าอันนึง อีกอันนึงที่ตะกี้เรายังไม่ได้พูดถึงเนาะ คือ นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วอย่างที่บอกว่าศูนย์การเรียนเนี่ยมันเชื่อมไปเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ แล้วเราก็มีการทำเกณฑ์มาตรฐานขึ้นมา เราเรียกว่า อี คิว เอฟ นะคะ Education Quality Framework นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเล่มที่เราทำขึ้นทุกปี เราทำมาตั้งแต่ก่อนโควิดละ แล้วช่วงโควิดเราก็หยุดไป เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆ เป็นเกณฑ์ เป็นเกณฑ์มาตรฐานอีกแบบนึง เพราะต้องบอกว่าศูนย์การเรียนที่ข้ามมายังฝั่งไทยเนี่ยก็คือจัดตามตามหลักสูตรของแกนกลางประเทศพม่าเนาะ แต่ต่างคนต่างจัด เราไม่มีอะไรที่เป็นกลางๆ แล้วจะวัดได้ยังไงล่ะว่าคุณภาพเราเท่าเท่าเทียมกันทุกศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ ภาคเอกชนแบบเราเนี่ยเราก็มานั่งคุยกันว่าแล้วเราจะทำยังไง เราก็เลยคิดตัวเครื่องมือออกมาฉบับหนึ่งเนาะเรียกว่า อี คิว เอฟ ที่ว่าเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็พัฒนามีแค่หกโดเมนเนาะขอโทษนะห้าโดเมน แต่ปีนี้เนี่ยเรามีหกโดเมนหกโดเมน ปีก่อนหน้านี้ไม่มีเรื่องสุขภาพต้องบอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก่อนโควิดไม่มีเรื่องสุขภาพมีห้าเรื่องประกอบไปด้วย Teacher Quality นะคะ Student Recognition Child Safeguarding แล้วก็ Child Protection นะคะ School Management Parent Engagement อันนี้มีทั้งหมดห้าเรื่องนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญในเรื่องของการจัดการศึกษา แต่พอมีโควิดเนี่ยเรารู้ว่าศูนย์การเรียนทุกศูนย์เนี่ยก่อนที่จะเปิดศูนย์ได้เนี่ยจะต้องมีการจะต้องมีการประเมิน ต้องมีการประเมินจากเจ้าหน้าที่สุขภาพในชุมชนเนาะคือต้องมีการประเมินจากรพสตว่าให้เปิดหรือไม่ให้เปิดนะคะ โดยที่เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยช่วยเราทำเครื่องมือร่วมกับพี่พี่ยุ้ยเนาะเราก็เลยคิดว่าถ้างั้นเนี่ยไอ้ตัว อี คิว เอฟ เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องสุขภาพด้วย หลังจากปี สิบเก้า เป็นต้นมานะคะ เรามีเติมเข้าไปเรื่องของสุขภาพ เกณฑ์ของหกตัวเนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบกว่าตัวชี้วัดแปดสิบสองตัวชี้วัดนะคะ เราก็มีการพัฒนาทุกปีทุกปีให้เหมาะกับสถานการณ์นะคะ อันนี้เนี่ยมันมันจะช่วยให้เราดูว่าศูนย์การเรียนเนี่ยตอนนี้เราอยู่จุดไหน ทั้งหมดเนี่ยนะคะหกเรื่องเนี่ยมันจะมีสเกลให้ค่ะเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่มีประเด็นเรื่องนี้นะคะเราอยู่ตรงจุดไหนมันช่วยให้ศูนย์การเรียนดูว่าตัวเองอยู่จุดไหนแล้วจะต้อง improve อะไรเราจะต้องพัฒนาอะไรให้ดีขึ้นซึ่งสุขภาพอยู่ในนั้นจะเห็นสำคัญเลยว่าถ้า อี คิว เอฟ เนี่ยเอาไปใช้ในศูนย์การเรียนที่เป็น setting แบบโรงเรียนแบบเรานะบวกกับโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ อยู่เลยค่ะคือคิดว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าระดับหนึ่ง จะดีนะคะก็อันนี้เป็นอันนึงที่คิดว่าพื้นที่อื่นสามารถเอาไปใช้ได้ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะมันเกิดจากการดีไซน์ของคนในท้องถิ่นที่นี่ เพราะฉะนั้น context มันก็จะเป็น context ที่นี่ถ้าเอาไปใช้ในพื้นที่อื่นๆเนี่ยมันอาจจะพอมีมีอ่ามีมีแนวเนาะแต่ว่าอาจจะต้องไปปรับให้มันเข้ากับ context อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยมันก็ไปจับกับเรื่องของอ่า education in emergency นะคะเพราะเราเนี่ยถือว่าเป็นการจัดการศึกษาในรูปแบบของของของฉุกเฉินเนาะยังเป็นฉุกเฉินอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าสองอันนี้แหละเป็นอันที่คิดว่าน่าจะสามารถแนะนำให้กับชายแดนพื้นที่อื่นๆได้นะคะแต่ที่สำคัญเลยมันจะทำไม่ได้ถ้าไม่มีความร่วมมือมันต้องมีการทำงานร่วมกันบูรณาการทำงานร่วมกันรัฐเอกชนเนาะชุมชนเนาะศูนย์การเรียนนะคะ
โอเค ขอบคุณคุณแอนมากครับ ไม่ได้ให้เฉพาะว่าเป็นชิ้นๆนะ ให้วิธีใช้ด้วยนะ <laughs> ต้องมีการ อันนี้สำคัญมากเลยก็คือว่าบริบทของแต่ละชายแดนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปแล้วเอาไปใช้เลยอาจจะไม่เหมาะก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะต้องมีการ หนึ่งก็คือต้องมีทีมงาน ต้องมี หลายๆภาคส่วนเข้ามาคุยกันก่อนว่า เอ๊ะ บริบทของเราเป็นยังไง เฮ้ย เรามี เอ่อ สมมติมีคู่มือ มีเล่มเขียวนะครับ แต่ว่าเฮ้ย เราจะประยุกต์ยังไงให้เหมาะกับบริบทของชายแดนอื่นๆที่เราเจอ แล้วก็มีการพัฒนาร่วมกัน มี engagement ของ stakeholder ต่างๆ รวมถึงบทบาทหลายๆส่วน หลายๆภาคส่วนเลยที่มาช่วยขับเคลื่อนนะครับ และคำถามเดียวกันครับพี่มะเดี่ยวครับ มีอะไรที่อยากฝากถึงชายแดนอื่นๆบ้าง แล้วก็อะไรที่แบบว่าน่าจะนำไปประยุกต์ใช้ได้บ้างครับ เชิญครับ
ครับก็คงคิดว่าจะเหมือนกับพี่แอนนะครับ ซึ่ง ศูนย์การเรียนของเราเองเนี่ยก็มีการประเมินมาตรฐาน อี คิว เอฟ นะครับซึ่งในปีนี้ครับของเราเองเนี่ย ที่จะมาเน้น เพิ่มมากขึ้นก็คือเรื่อง สุขภาพและความปลอดภัยในศูนย์การเรียนนะครับซึ่งปีนี้เองเนี่ยเรา ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงาน ทางรพสต สสอ สสจนะครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับร่วมกันไปลงประเมินนะครับแบบ เต็มรูปแบบเลยนะครับผมซึ่ง เราก็ได้ ค้นพบอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งหลังจากสถานการณ์โควิดมานะครับเรา เอ็ม อี ซี ซี เองในฐานะ คนที่ดูกำกับดูแลศูนย์การเรียนนะครับก็ได้รู้ว่า คุณครูเองเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นครูอนามัย โรงเรียนนะครับ หลายๆพื้นที่เนี่ย ได้ลาออกไปประกอบอาชีพอย่างอื่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เห็นว่าบางศูนย์การเรียนเนี่ย คุณครูด้านคุณครูอนามัยเนี่ยจะไม่มีแล้วก็ ทำให้การในในรูปแบบของการประเมินนะครับ ก็คือว่าเจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในการทำ ข้อมูลอะไรตรงนี้นะครับ ก็ อยากจะ ขอความร่วมมือนะครับ ในการให้ความรู้สำหรับคุณครูที่ศูนย์การเรียนนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยศูนย์การเรียนเองเนี่ยก็ เจอปัญหาหลายๆด้านอยู่นะครับ
โอเคครับขอบคุณพี่มาเดียวครับ เรียนอาจารย์พงศกรเลยครับมีตรงไหนที่คิดว่าน่าจะประยุกต์กับชายแดนอื่นได้บ้างหรือว่าอยากฝากอะไรให้กับ
ครับ
ทางผู้เข้าร่วมประชุมบ้างครับ
ศูนย์การเรียนก็จะมีหลายจังหวัดนะครับ ที่เมื่อเช้าประชุมกับสำนักปลัดกระทรวงเนี่ย ก็จะมีสุราษฎร์ชุมพรระนอง สมุทรปราการไล่มานะครับเพราะว่าศูนย์การเรียนก็มีกระจายไปทั่วนะครับ รูปแบบหนึ่งของศูนย์ราชการเนาะคือเรื่องศูนย์ราชการเนี่ยก็ มักจะหันหลังหันข้าง เอ็น จี โอ นะผมกับแอนไม่เคยหันหลังมาก่อน <laughs> เคยหันหลังกันมาก่อนนะครับเคยหันหลังมาเลยนะเพราะแอนทำศูนย์การเรียนมาก่อน ผมอยู่ความมั่นคงนะครับเมื่อก่อนผมทำไม่ได้มาทำ เอ็ม อี ซี ซี ไม่ได้มาดูเด็กดูแลศูนย์ต่างด้าวเราหันข้างหันหลังให้กันตลอดนะมีปะทะกันด้วยนะครับพอเรามามาเจอเด็กมาเจอเด็กเด็กกลุ่มที่เรามองมุมเดียวกันนะเพราะเออเรามองมุมดูมุมสุขภาพจากการเพราะแอนเนี่ยภาพลักษณ์ของแอนเนี่ย เอ็น จี โอ เนี่ยเป็นด้านสุขภาพมาโดดเด่นมานะครับเรามาเราเรามาทำงานร่วมกันนะครับผมว่าความร่วมมือเนี่ย มันก็ต้องหันหน้าหากันเนาะภาครัฐกับ เอ็น จี โอ นะมักจะเป็นหันหลังหันข้างอะไรเงี้ยก็หันหน้าเข้าหากันเปิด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 กันที่จะดูแล กลุ่มเป้าหมายนะครับโดยประสงค์ร่วมกันนะครับก็อันนี้มันจะลงตัวดีมากครับเพราะว่าอย่างผมนำเรียนตอนแรกเนี่ยผมกับเขาเนี่ย หันข้างนะ วันที่กรรมการอนุกรรมการสิทธิ์ลงมาพื้นที่เนี่ยผมกับแอนเนี่ยอยู่หน้ากลุ่มเดียวกันนะแล้วผมปะทะกันอยู่ผมจำได้นะตอนผมอยู่ความมั่นคงพอ ใช่ครับไม่เฟิร์นเลยครับแอนอืมผมนี่ใส่แหลกเลยนะแต่นี้ว่าถ้าเกิดว่าชายแดนเนี่ยถ้าเกิดว่า จะให้ สมัยกิจพิธีการศึกษาหน่วยงานทางการศึกษาดูแลเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องใช้ความร่วมมือจาก เอ็น จี โอ ครับว่าอย่างน้อง เอ็ม บี ซี นะครับไม่ได้ใช้เงินราชการนะ น้องรับเงินจาก เอ็น จี โอ มาสนับสนุน นะครับแต่ใช้อาคารสำนักงาน ของเขตพื้นที่เป็นที่ทำการซึ่งเราสนับสนุนแอร์อะไรต่างๆอินเทอร์เน็ตใช้ทรัพยากรของหน่วยงานหมดเลยนะครับแต่เงินเดือนของน้องนะไอ้น้องใช้รถราชการด้วยเนาะ หนังสือเป็นราชการแต่น้องอ่ะ จะต้องมาขับเคลื่อนเรื่องนี้จะต้อง support จาก เอ็น จี โอ ดังนั้นน่ะถ้าเกิดเขตพื้นที่ไหนที่จะดูแลศูนย์ศูนย์ลักษณะนี้นะครับและดูแลจะต้องอาจจะต้อง เปิดโอกาสให้ เอ็น จี โอ ภาคองค์กรเอกชนเนี่ยเขามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยเพราะไม่งั้นน่ะหน้าที่หลักที่เขามีอยู่เนี่ยเขาไม่สามารถขับเคลื่อนได้หรอกครับเพราะงานเต็มมือกันอยู่แล้วเนาะในส่วนในส่วนของโรงเรียนไทยแต่ถ้าดูแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องอาศัย เอ็น จี โอ นี่แหละที่มาช่วยนะครับอย่างผมกับแอนเนี่ยตอนนี้หันหน้ากันว่าไอ้สูตรเล่มเขียวเนี่ยเล่มต้นกับเล่มเหลืองเนาะเขามาทำร่วมกันแล้วเรามุมมองเลยพบปะ พบเด็กพบปัญหาสุขภาพพบอะไรในพื้นที่เรามองเหมือนกันนะครับเราเลยเรามาช่วยกันพอช่วยกันมันก็เกิดพลังที่จะทำให้ให้สุขภาพของเด็กอะได้ดีขึ้นแล้วส่งผลต่อการความเป็นอยู่ของเขาที่เป็นสุข ในในในภาวะปัจจุบันของเขาที่ใช้ชีวิตได้อย่างพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ ก็จริงๆเท่าที่ได้ฟังมุมมองอย่าง จริงๆของของเราเพิ่งตั้ง แปด เดือนที่แล้วชื่อว่า เจ ไอ ซี ซี เนาะ Joint Information and Coordination Center เป็นน้องนะครับเป็นน้องของ เอ็ม อี ซี ซี เขาอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ว่า เอ่อแน่นอนการการทำงานร่วมกันเนี่ย เวลาไม่ว่าจะเป็นมิติไหนก็ตามเนี่ย ภาครัฐเดินเองไม่ไหว แน่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป้าหมายอย่างที่เมื่อกี้ได้ฟังแน่นอนเอ่อในการทำงานร่วมกันเราทำงานกับคนหลายๆภาคส่วนเนาะบางอย่างก็เห็นตรงกันบางอย่างก็เห็นไม่ตรงกันก็มีแต่ว่าสุดท้ายถ้าเป้าหมายเป็นลักษณะเดียวกัน เป้าหมายคือสุขภาพของน้องๆที่ดีเอ่อการเอ่อเรียนรู้ของน้องๆที่ดีขึ้น มันลดหลายๆอย่างเลยนะ ตอนนั้นผมก็ได้คุยกับครูแอนเหมือนกันบอกว่า เอ่อถ้าเรามองไกลๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนรู้นะ แต่ว่ามันลดเรื่องของอาชญากรรมในพื้นที่ ถ้าประชากรน้องๆไม่ได้รับไม่ได้โอกาสเข้าถึงภาคการศึกษา น้องๆย้ายเข้าไปอยู่ในกรุงเทพปริมณฑล ถ้าเราได้รับการรักษาเอ่อได้รับการศึกษาที่ดี ได้รับการเอ่อพัฒนาในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ทุกๆอย่างได้ดี น้องๆก็จะเติบโตเป็นเอ่อประชากรที่ดีในสังคมช่วยเป็น แรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยอีก แต่ว่าถ้าเราไม่สามารถเอ่อจัดการในเรื่องของประชากรตรงนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นตรงกันข้ามกันเลย ก็คือประชากรก็ไหลเข้าไป แต่ว่าอาจจะเกิดอาชญากรรมหรือตาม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 มา เพราะฉะนั้นตรงนี้ ในเรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นสิ่งที่เป็น part ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในเรื่องของเอ่อ border ในตรงชายแดนนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นบทเรียนเรียนรู้แล้วก็มีหลายๆอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ ผ่านการตกผลึกของฝั่งชายแดนไทยเมียนมามา แต่ว่าถ้าจะนำไปประยุกต์ใช้กับ เอ่อ border อื่นก็สามารถนำไปได้แต่ว่าเอ่อคิดถึงในเรื่องของบริบทแล้วก็พูดคุยกับคนในพื้นที่ให้เข้าใจตรงกันเพื่อที่จะได้ปรับให้เหมาะกับบริบทมากขึ้นนะครับ
จากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สองพิษณุโลกค่ะสวนีดีมูลนะคะ อยากถามทางคุณครูแอนนะคะ เห็นโชว์สมุดบันทึกเด็กนะคะ ก็เลยอยากจะทราบว่าข้อมูลทั้งหมดในนี้มีมี backup เป็นไฟล์ดิจิตอลหรือว่ามีออนไลน์อะไรไหมคะเผื่อสมุดสูญหายอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยแหละค่ะเราอยากให้ท่านทำให้เราค่ะ
ไม่น่าเปิดประเด็นเลย
ไม่มีค่ะ เปิดเลยค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะ เป็นข้อเสนอหนึ่งที่อยากให้ทำเพราะถ้าเราทำเนี่ยมันจะง่ายในเรื่องของการประมวลข้อมูลเนาะแล้วเราสามารถหาเทรนด์ได้ด้วยค่ะว่าอะไรที่มันจำเป็นแล้วกลับไป คือเวลาที่เราทำงานเราต้องทำวนลูปไงเราเจอปัญหาเสร็จแล้วเราวนลูปกลับไป ถ้าเรามีความเชื่อมั่นเรื่องงานป้องกันนะเรากลับไปทำงานป้องกันไปแก้จุดตรงนั้นเลยค่ะ ไม่มีค่ะคำตอบง่ายๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Uh, I would like to ask some question. Uh, you all mentioned about the Green Book uh, that provided all information of students. Uh, the, the Green Book provided by our Migrant Language Center. Uh, all I want to know is that uh, that Green Book is eligible for the higher education.
ก็คือสำหรับเล่มเขียวที่พูดถึงเนี่ยค่ะ
โอเค
ก็คืออยากจะทราบว่ามีข้อมูลทั้งหมดที่
Yes.
เอ็ม แอล ซีต้องบันทึก
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาสามารถนำเล่มนี้ใช้ต่อยอดไปจนถึงระดับอุดมศึกษาได้ไหมคะ
Yes, here in this area. So we use this book from the grade one K G until high school, but within Migrant Learning Center here. Or if you re- if they return back to Myanmar, so what we pilot in Myawaddy, but not other uh, state. So it can be used only here. Yes.
Uh, in the case uh, you said uh, this green book is only eligible for the Thailand Myanmar border school, right? Uh, the how about the, the outstanding student that want to join the higher education like university and Chiang Mai, uh, the Bangkok, like uh, uh, Mahidol, uh, Chulalongkorn, uh, what kind of record book uh, we should uh, have show?
Okay.
Yeah.
Okay, so may I, I, I answer this first, and maybe some of us in the room also can add, or Ministry of Education can add. So some of Migrant Learning Center, they offer until grade ten. So after grade ten, some school offer until grade twelve. And after that, they need to sit exam. It's called G E D, General Education Development. It's equivalency with U S uh, non-formal education. So then after they finish, they will have certificate, right? And they sit the exam, they have certificate. This certificate, they can enroll into university. But that university must be international program. So uh, Thai program, they cannot. Chiang Mai University, Rangsit University, uh, Mahidol University, Bangkok University, many university. But meaning that these students, even though they are Burmese, they will They will be seen as international student, same student from America, from uh, Canada, so they will be charged like international student.
Uh, I would like to ask, uh, you mentioned about the vaccine preventable disease like diphtheria, pertussis, measles, uh, and et cetera. Uh, my son uh, had the chance to join uh, sex education at uh, Saturday Migrant School. Uh, that is a very um, appreciate that. Uh, but my son's friends uh, has, um, how can I say, a chicken pox infection. Chicken pox infection, yes. Uh, I think, uh, and they are not vaccinated uh, according to the Myanmar policy. That's why uh, they contact me. Uh, they contact me to how to cure the chicken pox infection. Uh, I'm the physician in Myanmar, but right now here. Uh, that's why I'm told them how to prevent chickenpox infection. But uh, I told them to, uh, the vaccination.
Okay.
I,
Um,
yeah, I told them to vaccination, but uh, they can't afford. Uh, and I uh, encourage them to, you should ask the Migrant Learning Center uh, for the prevention of chickenpox. But I don't know, they didn't do that or not. Yeah.
Yep. Um, maybe I can answer this question because um, it's related to many dimensions about chickenpox.
Yeah.
So um, for in Thailand, uh, chickenpox is the one that uh, easily spread
Yeah.
um, when when um, like most mostly in children. And actually, um, the severity is not that bad in, in the children group.
Yeah. Yeah.
But if you grow up, um, it will be uh, more severe uh, in terms of the uh, clinical manifestations.
Yeah.
So actually in Thailand, we also um, let it uh, naturally spread
Yeah. Yeah.
as well in, in the children group.
Yeah.
Um, and the vaccination programs usually uh, focus on some high risk group that might be more severe.
Oh, yeah. Yeah.
Uh, for example, immunocompromised hosts,
Yeah.
uh, the children with uh, problems about immuno, uh, immune system, um, like that.
Yeah.
So then we, we can provide them um, the, the varicella uh, vaccines.
Yeah.
But uh, in general, um, I mean, if they are still young and uh, it's spread, we let them spread because this is the, the thing that we uh, use for uh, herd immunity by natural immune, which is um,
Yeah. Yeah.
like until you uh, like lifelong immunity like that. So that's for chickenpox, but not for other diseases. So um, um, I myself also <laughs> get infected, uh, got infected when I was young, and um, we continue to have the immune for chickenpox like this. So, so that's kind of the thing that um, the net national policy still um, confirm that we continue to let it spread in general um, community, especially for young group. But if they grow up, um, they might need to be vaccinated based on the risk of um, of each individual.
Yeah, I have another question, please. Uh, uh, thank you. Um, uh, you all mentioned that uh, migrant school learning centers has a provide on kindergarten to grade eight or grade ten and more, right? But uh, you didn't mention about the early childhood education. How how can we try to get uh, early childhood education for the still children?
ก่อนอนุบาลมีมีนะครับเพราะว่ามีบางศูนย์นะครับที่ไปเป็นก่อนอนุบาลแต่ว่าจริงๆอะแนวทางของของเราอะถ้าก่อนอนุบาลเล็กเกินไปควรจะอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ดีที่สุดนะครับไม่ได้มาอยู่ที่ศูนย์การเรียนนะครับจริงๆอะเด็กที่เด็กที่อยู่ในศูนย์การเรียนเนี่ยเจตนารมณ์ของพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ฝากกึ่งฝากเอาไว้เพื่อจะไปทำงานนะไปทำงานทั้งวันกลับมาอาจจะกลับมาเย็นมาค่ำแล้วจะมารับกลับอันนี้เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่เขาไว้ศูนย์การเรียนด้วยแต่เล็กจริงๆอ่ะจริงๆแล้วคนอยู่กับพ่อแม่นั่นแหละเพราะเนสซอรี่ส่วนใหญ่ก็คือฝากไว้อย่างเดียวไม่ได้จัดเรียนการสอนแต่เราจะเน้นเน้นที่การเรียนการสอนด้วยนะครับ
สวัสดีครับจากกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจครับผมที่ได้รับฟังแล้วก็ขอชื่นชมวิทยากรทุกท่านนะครับในการดำเนินการจดแจ้งศูนย์ เอ็ม แอล ซี แล้วก็ดำเนินการในลักษณะนี้นะครับเวลาที่กรมองค์การระหว่างประเทศได้หารือกับองค์การระหว่างประเทศเขาก็จะมักจะแจ้งว่าตากเนี่ยเป็น best practice ในเรื่องการจดแจ้ง เอ็ม แอล ซี แล้วก็ควรจะนำไปขยายกับจังหวัดอื่นๆนะครับผมนำ format เนี่ยไปแนะนำกับจังหวัดอื่นๆก็เลยอยากขอทราบครับว่าตอนนี้ได้มีแผนการแนะนำให้กับจังหวัดอื่นๆทราบเกี่ยวกับระบบนี้ด้วยไหมครับ
เมื่อเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าขอเมื่อเช้าช่วงเช้าเลยทางทางมีประชุมกับสำนักปลัดกระทรวงสาธารณในเรื่องนี้นะครับว่าศูนย์การเรียนที่เกิดเป็นประเด็นที่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วเกิดเกิดเกิดเป็นประเด็นเป็นประเด็นที่พาดพิงระหว่างประเทศไปด้วยนะครับก็ เขาจะบอกว่าถ้าศูนย์การเรียนเหล่านี้ ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับ เลยใช้รูปแบบของตากไปก่อนในระยะสั้นหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าของตากเป็นแค่การจดแจ้งนะครับแต่แต่ตากที่มีพิเศษคือตากมีกระบวนการในการบริหารมีระบบมีระบบระบบไปด้วยนะมีโครงสร้างมีมีประกาศมีแนวทางมีกฎกติกาที่เราอยู่ร่วมกันนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าถ้าที่อื่นเนี่ยถ้าไปใช้ได้เนี่ยอย่างผมนำเรียนเมื่อกี้นะครับว่าเขาต้องมีความร่วมมือกับ เอ็น จี โอ ด้วยว่าเนื่องจากว่าทรัพยากรบุคคลที่เป็นทีม เป็นระบบจัดมาจัดการระบบให้เพราะว่า เราไม่ได้ใช้คนไทยนะครับอย่างทีมเราเนี่ยมีทั้งพม่า มีทั้ง ล่าม interpreter ก็ต้องมีมีทั้งสองคนสามคนนะครับเพราะว่าเราใช้กระบวนการนี้แล้วก็มีน้องๆด้าน Data ด้าน ไอ ที ต่างๆมันต้องมีกระบวนมีโครงสร้างพอสมควรนะที่เราจะบริหารศูนย์การเรียนในระดับพื้นที่ได้ครับเพราะว่าถึงแม้ว่าศูนย์การเรียนมี ปัจจุบันเนี่ยสภาพศูนย์การเรียนมีก็จริงแต่ว่าปริมาณเด็กจะเยอะ ไม่ใช่น้อยๆนะของเราอาจจะน้อยนะร้อยกว่าคนเนี้ยแต่ที่อื่นเนี่ยเจ็ดร้อยแปดร้อยเขาอาจจะมีเยอะดังนั้นการจัดการที่ดีจะต้องมีด้วยแล้วก็แล้วก็อีกอย่างนึงว่าไอ้ความที่ไม่มีกฎหมายรองรับเนี่ยนะครับก็ต้อง ก็ต้องให้หัวหน้าส่วนราชการเขา ยอมที่จะดำเนินการโดยที่ ของเราเนี่ยเราชัดเจนเนาะเมื่อเช้าผมก็พูดนะว่า ผมก็เสนอที่ประชุมนะว่าคือทางเราเขาให้เราเข้าด้วยนะครับเข้ากับจังหวัดอื่นด้วยแล้วบอกว่า เราเนี่ยคือการศึกษาเพื่อความมั่นคงจริงๆนะครับความมั่นคงความปลอดภัยของอะไรต่างๆเนี่ยความมั่นคงการอยู่ร่วมกันจริงๆของเราเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรา เค พี ไอ หรือตัวชี้วัดเราไม่ได้ให้เขาเขาเรียนต่อตามศักยภาพ แต่ เค พี ไอ เราคือเขาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกับเราได้ยังไง เราจะปลอดภัยยังไงเจนรวมกันว่าถ้า กระทรวงการเขาก็พยายามทำเรื่องนี้อยู่ว่าจะใช้ระยะสั้นรูปแบบเราไหมนะครับแต่ว่าเผอิญว่า งานวิจัยของเราไม่เสร็จ งานวิจัยเราจะเริ่มต้นแล้วเนาะแต่เราจะประมาณน่าจะประมาณมีนาคมนะเพราะเรา เราเสนอเรื่องของการศึกษาไปแล้วเราแต่เราเราศึกษาเรื่องนี้แล้วดูคืนแบบตัวเรานะครับแต่ว่า พอดีจุดเด่นตัวเด็กไปอยู่ที่ศูนย์การเรียนนะงานวิจัยส่วนใหญ่ก็มุ่งไปที่ศูนย์การเรียนไม่ได้มุ่งที่กลไกคือเรานะครับเราปีนี้เราปีนี้เราเลยทำแต่ว่ามันยังไม่เสร็จเลยการศึกษาเรื่องกลไกกระบวนการวิธีการของเรามันเลยยังไม่ออกมาที่จะชัดเจนครับซึ่งซึ่งคาดว่าวันมีนาคมเนี่ยถ้าออกชัดเจนปุ๊บเนี่ยเราสามารถส่งต่อได้เพราะว่าตอนนี้ท่านทางอาจารย์สุบรรณพรเวียงท่านอาจารย์มหาลัยเชียงใหม่นะท่านรับทำวิจัยเรื่องนี้ครับท่านอาจารย์ทางสถาบันเขาครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับขอบพระคุณมากครับขออนุญาตอีกคำถามหนึ่งครับสั้นๆเมื่อกี้เห็นทางผอพูดถึงเรื่อง กฎหมายข้อกฎหมายนะครับเอ่อไม่แน่ใจในระยะยาวอะครับผมแผนในการทำให้ เอ็ม แอล ซี ถูกกฎหมายเนี่ยเข้าใจว่ามันก็อาจจะมี challenges พอสมควรมีข้อท้าทายบ้างนะครับผมแต่ว่าแผนระยะยาวให้ให้ถูกต้องตามพรบศึกษาธิการเนี่ยครับไม่แน่ใจว่ามีมีการหารือเรื่องนี้อยู่ด้วยไหมครับ
ที่ตลอดมาของเรานะ ตั้งแต่ไม่เกิดประเด็นสุราษฎร์ธานีต่างๆไม่ได้เกิดเป็นระนองเนี่ย เราคุยกันมาตลอดนะครับว่าว่าทาง staff ทางอะไรเราเราเรียก staff นะที่ Umbrella เนี่ย staff แล้วก็คุยกับเราว่าเออ เราไปกฎหมายอื่นที่ถูกกฎหมายไทยได้ไหม นะแล้วเราเสนอช่องทางนะครับว่าในศูนย์การเรียนเนี่ยเราก็วิเคราะห์นะว่าว่าผมก็มีส่วนหนึ่งในการทำคู่มือสวทเรื่องศูนย์การเรียนนะตามกฎกระทรวงปีห้าห้าเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจพอสมควรนะก็คุยกับพวกเขาว่า เราจะไปทางนี้ไหมซึ่งทางนี้มันจะติดเรื่องของคุณสมบัติ เรื่องของสถานที่ นะว่ามันมีเรื่องของประกันคุณภาพภายในด้วย ติดเรื่องหลักสูตรข้อสิบเอ็ดที่เป็นหลักสูตรนะแล้วถ้าเกิดเปิดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะมีคน ต่างด้าวเออต่างด้าวที่ผิดกฎหมายอยู่ในศูนย์ไม่ได้อีกอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเขาเขาต้องใช้ครูเนาะใช้ครูพม่าใช้พม่า เราก็เลยหาทางที่จะไปกฎหมายเอกชน เราหามาตลอดให้เอกชนว่าตอนเนี้ย ถ้าเขาสามารถอย่างคุณแอนเนี่ยก็กำลังเริ่มต้นละเริ่มต้นมาหลายรอบละ <laughs> ก็ ก็จะเป็นอาจจะเริ่ม ไปทางกฎหมายเอกชนเพราะว่าเขาเป็นมูลนิธิ เขาสามารถเป็นเอกชนได้แล้วก็อนาคตหลักสูตร international ก็ใช้ได้เอามาใช้เอามาเรียนได้ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ก็ไปทางนี้อยู่แล้วอย่างนี้นะครับซึ่งซึ่งเราหาทางมาตลอดนะแต่ว่าช่วงหลังไม่ได้เหมือนจากข้อเสนอของ ที่ประชุมเนาะที่เซ็นทรา ประชุมที่เสนอแก้กฎกระทรวงปีห้าห้านะครับแต่ว่ามีมีมีก็มีคอมเมนต์พอสมควรเขารับคอมเมนต์พอสมควรไม่รู้ว่าเขาไปแก้หรือยังนะเขาเราคุยเราคุยกันตลอดนะครับเรื่องที่จะปรับให้ศูนย์การเรียนเนี่ยไปสู่ช่องทางทางกฎหมายของเรานะครับซึ่งแต่แต่คำตอบหนึ่งที่เราคุยกับเขาตลอดว่า อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน เรื่องของ Education for All หมายถึงว่าการศึกษาเพื่อมวลชนเนี่ยว่าใครจะมาจัดในประเทศไทยก็ได้เนี่ยไม่ใช่ ซึ่งเราก็พยายามสื่อสารไปว่าจะจัดในประเทศไทยมันต้องเข้าร่องเท่านั้นนะเข้าร่องของกฎหมายช่องทางกฎหมายเท่านั้นแต่ถ้ามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราพยายามปรับเข้าแต่จริงๆที่ผ่านมาปรับไอ้พัดพัดพิงหนึ่งพัดไปปรับมันปรับยากครับเพราะว่ากฎหมายจริงๆกฎหมายกฎกระทรวงปีห้าก็ทำเพื่อ เอ็น จี โอ นี่แหละทำเพื่อตากนี่แหละส่วนใหญ่ถ้าไปดูเจตนารมณ์ที่ที่จริงๆของกฎกระทรวงนะครับแต่ว่าพอมาใช้จริงๆมันก็จะติดเรื่องคุณสมบัติเข้าไม่ได้สักข้อ
ได้ประเด็นหลากหลายมากเลยนะครับ ในเรื่องของภาคการศึกษากับภาค สุขภาพที่มา blend กันได้ขนาดนี้ผมว่าใช้เวลาในการพัฒนากันมาอย่างยาวนานนะครับ ผมเองเด็กเป็นเด็กๆเลยนะฮะได้มาเรียนรู้ก็ได้ได้หลายๆอย่างที่น่าจะได้เอาไป ประยุกต์ต่อแล้วก็ได้การบ้านจากครูแอนด้วยนะ <laughs> ได้การบ้านจากครูแอนเพื่อไปพัฒนาต่อด้วยในเรื่องของข้อมูลที่เฮ้ยอยู่ในสมุดแต่ว่าเราจะทำให้มัน digitalize ยังไงให้ให้เป็นข้อมูลที่เก็บได้แล้วก็ไปข้างหน้านะครับ ก็เอ่อ ในนามของ moderator นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทางเอ่อผู้ร่วมอภิปรายทั้งห้าท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้ร่วมอภิปรายทั้งห้าท่านด้วยนะครับ